สวัสดีค่ะ Cha Majung นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Vlog Week ของเด็กทันตะมอ ปีหนึ่งเทอมสองนะคะ ก็จริงๆ คลิปแนวเนี้ยเป็นแนวแรกเลยนะคะที่เรา ถ่ายก็คือแนว Vlog Week เนาะอันนี้ก็คือเป็นคลิปแรกเลยนะคะ อย่างที่ทุกคนได้ยินกันนะคะว่าทันตะมอ ปีหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นปีที่มีเวลาเยอะที่สุดแล้วนะคะ ก็ถ้าใครอยากรู้ว่าแบบเออเรามีทำอะไรบ้างเรียนอะไรบ้างนะคะ ก็ไปดูได้ในคลิปนี้เลย ก็ไปดูกันเลยค่ะ
เราเริ่มถ่ายตั้งแต่วันพฤหัสนะคะ จะบอกว่าวันนี้คือสบายมากค่ะทุกคน เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าวิชาแรกของเราเรียนตอนบ่ายค่ะ นั่นก็คือจะเป็น lab Human Body นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็จะเป็น lab ส่องกล้องดู Epithelium Gland แล้วก็ Connective Tissue ค่ะ
ถ่ายถ่ายไปเรื่อยแบบใช่
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังนั่งบัสไปลงตึกศิลปศาสตร์นะคะ เพื่อที่จะไปเรียนวิชา Life Aesthetics นะคะ ซึ่งก็เป็นวิชาเสรีค่ะ นั่งเรียนกันไปยาวๆ สาม ชั่วโมงค่ะทุกคน หลังจากนั้นช่วงเย็นนะคะ ก็นั่งทวนเนื้อหา Oral Biology ไปยาวๆเลยค่ะ
เพื่อนๆ อืม ดื้อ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 บัด เย่
วันนี้ช่วงเช้านะคะก็จะเรียนเป็น Lab Cell and Molecular นะคะ ก็ lab ที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้นะ ก็เป็น lab ELISA นะคะ ในวิชา Oral Biology นะคะ เราก็จะนั่งเรียนในห้อง Smart Classroom ซึ่งเป็นห้องที่เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆเลยค่ะ จะบอกว่าสบายมากๆค่ะทุกคน หลังจากนั้นตอนเย็นนะคะ เราก็นัดเพื่อนมาวิ่งกันที่สนามล่างค่ะ
เพิ่งไปวิ่งกับเพื่อนเสร็จนะคะ ที่สนามล่างแล้วก็ตอนนี้กำลังจะขึ้นห้องแล้วนะ เพราะว่า ฝนตก สู้ชีวิตมากทุกคน กำลังจะกลับหอละ งงมาก หรือว่าเราจะเป็นนักเรียกฝนกันนะ ก็กำลังจะไปขึ้นบัสไปหญิงหลงเนาะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่หญิงหลงเลย
สำหรับการเดินทางภายในมอนะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างสะดวกสบายเลยนะ เพราะว่าในมอเนี่ยก็จะมีบัส อี วี โดยจะมีอยู่ทั้งหมด สาม สายด้วยกันนะคะ ซึ่งตึก บี เอส ซี ที่เรากำลังจะไปเนี่ยก็จะผ่านทั้ง สาม สายเลยเนาะ เราก็มาถึงหอสมุดคุณหญิงหลงกันแล้วนะคะ ซึ่งการเข้าใช้บริการของนักศึกษาเนี่ย ก็สามารถที่จะสแกนใบหน้าหรือว่าสแกนผ่านทางแอปพลิเคชัน LibX ก็ได้นะคะ ซึ่งก็จะต้องลงทะเบียนมาก่อนนั่นเองค่ะ โดยที่นี่นะคะก็จะมีปลั๊กพ่วงให้ยืมฟรีด้วยนะคะสำหรับนักศึกษา
เป็น อิ่มสุกี้นะคะ เป็นสุกี้แห้งหมูนะทุกคน ร้านนี้คือ สุดอะอร่อย
ข้างหน้าหอสมุดนะคะ ก็จะมีตู้ต่อบิลให้ด้วยเนาะ แล้วก็ถ้าเราเดินไปที่ตึก บี เอส ซี เนี่ย ก็จะมีเซเว่นแล้วก็สตาร์บัคด้วยนะคะ
ข้าวเช้าที่โรงช้างนะคะ เป็นเช้าควบเที่ยงเลยเนาะ ก็มีผลไม้ แล้วก็อันนี้ทุกคน อันนี้อร่อยมาก
เนื่องจากว่าวันนี้นะคะ มีเรียนออนไลน์แค่ตอนเช้าวิชาเดียวเนาะ เราก็เลยมานั่งอ่านกันที่หญิงหลงอีกแล้วนะคะ
ไอซ์ ตอนนี้กี่โมงแล้วคะ ไอซ์ หนึ่งทุ่มห้าสี่ หนึ่งทุ่มห้าสิบสี่แล้วเราบัส พัน
สำหรับวันนี้ช่วงเช้านะคะ ก็มีเรียนเป็นวิชา Cell and Molecular ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็มาทานอาหารเที่ยงกันที่โรงอาหารทันตะเนาะ ทุกคนจะบอกว่า ข้าวมันไก่อบอร่อยมาก แล้วเราก็มีเรียนช่วงบ่ายต่อนะคะ เป็นวิชา Dental Radio ค่ะ หลังจากที่เราเรียนกันเสร็จนะคะ เราก็กำลังเดินทางไปเรียนวิชาสุดท้ายแล้วนะคะทุกคน ก็คือวิชาภาษาอังกฤษที่ตึก แอล เอ นั่นเองค่ะ Morning สวัสดีวันพุธนะคะทุกคน เริ่มต้นวันด้วยการไปเรียน Dental Materials ตอนเช้านะคะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายเก็บเอาไว้นะคะ ตอนนี้เราก็เรียน Dental Materials กันเสร็จแล้วนะคะ ก็มานั่งทานอาหารเที่ยงกันที่โรงอาหารทันตะเนาะ อันนี้ก็เวลาประมาณ สิบ สิบเอ็ดโมงประมาณนั้นนะคะ คนก็จะโล่งๆหน่อย
วิดีโอนะ
ช่วงบ่ายก็มีเรียนเป็น Lecture Human Body นะคะ และแน่นอนค่ะ ไอเทมที่ขาดไม่ได้ มัทฉะค่ะ คาเฟอีนจำเป็นมาก
หลังจากที่เราใช้พลังสมองไปนะคะ ก็มาเติมพลังกันที่ร้านเครปที่ดงช้างนะคะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณสี่โมงครึ่งนะคะ เราก็กำลังจะไปตึกศิลปศาสตร์นะคะ ไปเรียนวิชา Humanity อะไรสักอย่างนะคะ ก็คืออาจารย์อะให้ดูแบบเป็น หนังเรื่องลัดดาแลนด์ไป แล้วก็เหมือนจะไปแบบวิพากษ์อะไรก็ไม่รู้นะคะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ตึกศิลปศาสตร์เลย ตอนนี้เราก็เรียนเสร็จแล้วนะคะ ก็ กำลังเดินกลับหอนะทุกคนไปทำอะไรต่อดี อยากมีคอนเทนต์ ไปวิ่งดีกว่า <laughs> ก็ เดี๋ยวไปเจอกัน ที่สนามล่างอีกแล้วนะคะ เราเพิ่งวิ่งกันที่ สนามล่างนะทุกคน เหนื่อยมาก พูดไม่รู้เรื่องแล้ว โอเค กลับหอ ไป